ตอนนี้พี่อยู่ที่งานสถาปนิกนะครับและที่นี่คือ Impact เมืองทองประเทศไทยนะครับลองมองไปดูด้านหลังนะครับบูธด้านหลังเห็นไหมครับว่า China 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 เป็นคนจีนเต็มไปหมดเลยครับจริงๆแล้วครับสำหรับคนที่เคยมางานสถาปนิกจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่สัก10 กว่าปีที่ผ่านมาครับสินค้าก่อสร้างที่ขายในประเทศไทยเราครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้านำเข้าจากจีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนครับมันก็จะเป็นการนำเข้าใช่ไหมครับโดยคนไทย สินค้าเป็นคนไทยไปนำสินค้าจากจีนเข้ามาเสร็จแล้วก็มาเปิดบริษัทแล้วก็ขายเพราะฉะนั้นงานสถาปนิกก็จะเต็มไปด้วยบริษัทที่ขายวัสดุก่อสร้างต่างๆที่เป็นคนไทยครับแต่ว่าปีนี้ครับจริงๆมันไม่ใช่ปีนี้ครับ2-3 ปีแล้วครับแล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังทั้งหมดเนี่ยครับเป็นบูธที่มาจากเมืองจีนครับอย่างตรงนี้เองเนี่ยประมาณสัก 3-4 แถวนะครับแล้วจริงๆแล้วยังมีกระจายกระจายอยู่ตามงานเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวิประเมินนะครับงานสถาปนิกปีนี้ประมาณสัก 3-40% นะครับเป็นบูธที่คนจีนมาขายของเองตรงที่เมืองไทย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาเอาอะไรมาขายกันบ้างครับจีนในปีนี้ของที่มาจากเมืองจีนเริ่มดูน่ากลัวแล้วก็แปลกขึ้นมากๆนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนครับมันก็จะเป็นพวกวัสดุเลยใช่ไหมครับว่าปีนี้ครับมันจะเริ่มเป็นพวกแบบวัสดุมากขึ้นนะครับอย่างเช่น อย่างบูธนี้เองนะครับบูธนี้นี่เป็นโรงงานเลยนะครับที่เห็นนี่เป็นโรงงานนะครับน่าจะเป็นการขายโรงงานแบบตัดเหล็กเป็นชิ้นมาเรียบร้อยครับแล้วก็เข้ามาประเทศไทยนะครับแล้วก็ประกอบเป็นโรงๆเลยซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วมีการใช้อยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับถัดมาครับฝั่งนี้เป็นอันนี้เป็นกระดาษนะครับอันนี้เป็นกระดาษที่ปกติแล้วพวกนี้จะใช้เป็นกระดาษที่ติดเฟอร์นิเจอร์ครับเช่นพวกกระดาษถ้าเราเห็นพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับพวกนี้เขาจะใช้กระดาษติดจริงๆแล้วมีการชุบเมลามีนซึ่งปกติแล้วพวกนี้มันก็จะเป็นการติดอยู่บนพวกMDF particle board อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้แปลกมากนะครับขายกระดาษก็มานะครับซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยเราคนซื้อได้มีไม่เยอะนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นแค่กลุ่มในวัตถุดิบของการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับอันนี้น่าจะเป็นทำบันไดนะครับก็เป็นไม้พวกนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกยางพาราหรือว่าเป็นน่าจะดูแล้วเหมือนจะเป็น ash หรือว่าเป็นไม้โอ๊กนะครับก็ถ้าข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเป็นพวกปั๊มวาล์วต่างๆซึ่งพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่น่ากลัวก็คือตอนนี้พวกนี้เขาเข้ามาเองกันหมดนะครับแล้วก็พยายามจะขายตรงให้กับลูกค้าเลยนะครับ What is it?
Sliding door roller.
Roller
Yeah, roller the sliding door.
for the door.
Yeah, for the door so you can slide.
โอเค อันนี้เป็นตัวรางเลื่อนนะครับคันดูว่ารางเลื่อนเป็นรางๆเขาก็มาขายนะครับก็แย่แล้วเมืองไทยจะทำอะไรกินกัน Thank you. พรมนะครับพรมอัดอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทุกวันนี้พรมดีแล้วพรมในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับอันนี้ก็จะมาขายเองนะครับทั้งที่เป็นพรมชิ้นนะครับทั้งที่เป็นพรมอัดก็มาเต็มครับ Digital Door Lock 100%นะครับตอนนี้ Digital Door Lock ส่วนใหญ่นำเข้าอยู่แล้วนะครับเหมือนกันครับยี่ห้อมาจากจีนเองเลยนะครับเป็นเซี่ยงไฮ้มอร์เกนอะไรเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามาเองกันหมดทั้งระบบจริงๆนะครับบูธที่เป็นประตูนะครับอันนี้เป็นประตูเหล็กนะครับสำหรับใช้งานภายนอกนะครับก็ดูแข็งแรงมากเลยนะครับจริงๆที่อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ประตูหน้าครับถ้าสำหรับเป็นประเทศจีนเองอะครับประตูหน้าเองเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไม้เขาไม่ได้ใช้พลาสติกแล้วนะครับจริงๆแล้วเขาใช้ด้านถ้าเป็นประตูภายนอกครับเขาจะใช้ประตูเหล็กเป็นหลัก แล้วก็ในส่วนด้านในเองเขาจะใช้เป็นพวก UPVC หรือว่าพวก WPC นะครับเมื่อกี้ตัวนี้วิถามเขาเขาบอกว่าตัวเหล็กด้านหน้าครับมันจะหนา 0.8 มิลนะครับแล้วก็พวกนี้เป็น coating เป็นสี แต่ว่าที่น่าตกใจครับคือบานนี้ครับเขาบอกว่าราคาประมาณ100เหรียญนะครับ3,000 กว่าบาทครับลองนึกภาพครับว่าราคาแบบนี้เมืองไทยเราไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วครับก็ น่ากลัวครับน่ากลัวมากๆแล้วก็เดี๋ยวเยอะเยอะแยะมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ Thank you เดินต่อมานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก fitting hardware นะครับ พวกเขาเรียกอะไรครับ พวกตัวมือจับต่างๆนะครับ พวกตัวที่เป็นตัวจับกระจกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าสมัยก่อนพวกนี้มีคนนำเข้าครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มาขายเองหมดแล้วนะครับ หน้าต่างนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น ตัวหน้าต่างที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็มาเต็มเลยครับ มาเป็นเซตเรียบร้อยนะครับ อันนี้ขายกระดาษเหมือนกันนะครับ พิมพ์กระดาษเหมือนกันนี่ครับ นะครับ พวกนี้ก็เป็นเฟรมของพวกอลูมิเนียมเฟรมนะครับ โอ้ มากันจนเรียกว่าครบมากๆเลยนะครับ พวกพื้น PVC ครับเหมือนกันครับมา มีทั้งเป็นพวกที่เป็นแผ่นนะครับ อย่างที่เป็นถูกๆพวกเป็นพวกกระเบื้องยางอย่างบางบ้านเรานะครับ หรือว่ามาเป็นหนาเป็นพวกผมอัดพวกนี้ก็มาเต็มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับ เป็นพวกกระเบื้องนะครับ หนาบางนะครับ มาครบมาหมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็สแตนเลสเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกครับที่น่ากลัวมากๆคือเขาไม่ได้มาแค่เป็นตัวสินค้านะครับ ในพวกส่วนประกอบต่างๆ ในการประกอบตอนนี้มาหมดเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าใครที่มาเดินเล่นในงานเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้พี่เดินทั้งงานเนี่ยได้ยินเสียงคนจีนคุยกันแทบจะทั้งงานเลยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้งานน่าจะ 3-40%ของงานนี้ได้ถูกยึดโดยคนจีนไปเรียบร้อยแล้วครับถัดมาตรงนี้ก็เป็นบูธก๊อกน้ำนะครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับเป็นสแตนเลสนะครับสีดำเงาสีทองนะครับสีเงินโอสวยงามครับแล้วก็อันนี้ที่เป็นธรรมเนียมของคนจีนนะครับโดยปกติแล้วครับถ้าไปบูธที่เมืองจีนนะครับเขาต้องมีขนมวางไว้ให้กินนะครับมีน้ำมีขนมให้กินครับนี่ก็แอบกินมากินหนึ่งอันครับ อันนี้น่าสนใจมากบทนี้จริงๆคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็น เหมือนกับคล้ายๆเป็นโดมนะครับ ที่เวลาเราไปแบบแคมปิ้งข้างนอกนะครับ เป็นอันนี้น่าจะเป็นพลาสติกครับ เขาดูเหมือนบางๆนะแต่ว่าน่าจะทนแดดทนฝนได้แหละนะครับ น่า จะพอโอเคอยู่ ลองแอบเข้าไปดูนิดนึงดีกว่า อันนี้ทำมาดูค่อนข้างสำเร็จรูปนะครับ มีรางม่านเรียบร้อยนะครับ ข้างบนมีไฟนะครับ แล้วก็เหมือนตรงนี้ครับน่าจะเป็นที่อัดอากาศนะครับหมายถึงว่าให้ลมเข้านะครับ ให้ลมเข้าให้ลมออกนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวนี้ขายอยู่กี่ตังค์นะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าราคาไม่แพงน่านะซื้อไปตั้งเล่นในบ้านก็ไม่เลวนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับว่ากี่ตังค์เดี๋ยวจะลองถามเขาดูนะครับ แต่แอบไปดูบูธอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกฮาร์ดแวร์นะครับ พวกตะปูนะครับที่เขาใช้พวกยิงลูกแม็กต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็มาขายกันเองตรงหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องขึ้นรูปม้วนนะครับ น่าจะเป็นพวกเครื่องพับเหล็กนะครับ อันนี้เป็นวีเนียร์นะครับ น่าจะเป็นพวกวีเนียร์ที่ย้อมสีนะครับใช้สำหรับการตกแต่งนะครับสำหรับพวกดีไซเนอร์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นพวก edge banding นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับพวกปิดตัวขอบนะครับ เวลาพวกทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ Thank you. Industry Leading Foreign Trading Digital Platform นะครับสำหรับ Industry นะครับสำหรับอุตสาหกรรมนะครับก็น่าจะคล้ายๆกับ Alibaba แต่ว่าเน้นเรื่องพวกสำหรับอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับนี่มีการถือป้ายโชว์ด้วย อันนี้ก็จะเป็น flooring นะครับนี่เป็นไม้พื้นนะครับเป็นพวกไม้พื้นสำเร็จรูปนะครับที่จริงๆ ตอนนี้ไม้พื้นนำที่เราใช้ในเมืองไทยก็นำเข้าแทบทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็จริงๆมาจากเมืองจีนเลยอันนี้งานดูค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ดูสวยดี อันนี้ก็เป็นหน้าเป็นไม้โอ๊กนะครับ พวกนี้จริงๆราคานำเข้ามาน่าจะ ต่ำพันนะครับ แต่ว่าราคาขายนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถัดมานะครับ พวกนี้เป็นพวกขายพวกตะแกรงเหล็กนะครับต่างๆนะครับ พวกตัวเขาเรียกอะไรพวกลวดต่างๆนะครับ ก็มาครบทุกต้องเรียกว่ามาครบทุก sector จริงๆนะครับ ฝั่งนู้นเองเป็นเครื่องมือช่างนะครับ พวกมือจับนะครับ พวกไขควงประแจต่างๆนะครับ อันนี้เป็นพวกตัวชั้นที่เขาวาง เอาไว้เสริมความสูงนะครับ เวลาเขาทำพวก shelf นะครับ เวลาเขาพวกขึ้น เป็นพวกตัวที่ยกระดับพื้นนะครับ พวกนี้ก็จะใช้ยกระดับพื้นให้มันสูงขึ้นมา อันนี้ก็เป็นบูธท้ายๆ แต่จริงๆไม่ได้ท้ายๆนะครับ แค่เฉพาะเดินโซนเมืองจีนเองนี่ก็เดินมาชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงแล้วครับ บูธน่าจะหลายร้อยอยู่นะครับ ในนี้ตรงนี้เป็นบูธท้ายๆแล้วครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นตัววัสดุตกแต่งผนังนะครับ พวกนี้จะเป็น SPC นะครับ เป็น base เป็นพวกแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็มีการพวกทาสีเข้าไปนะครับ เพื่อจะใช้ตกแต่งผนังเหมือนกับตัวไม้พื้น SPC ที่เราใช้กัน แต่ว่าอันเนี้ยแอปพลิเคชันสำหรับทำผนังนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีเรื่องวัสดุก่อสร้างของเมืองจีนตอนนี้มันไปไกลมากจริงๆแล้วครับ แล้วก็ที่น่ากลัวสุดๆเลยก็คือตอนนี้เขามาขายจนถึงหน้าบ้านเราแล้วนะครับ มายืนจนถึงเรียกว่ามาเหยียบจมูกผู้ผลิตในประเทศไทย หรือแม้แต่ผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยเองก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แยกเป็นคนละส่วนนะครับสำหรับคนที่จะซื้อนะครับจะใช้จะหาก็ลองมาแวะดูกันได้นะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้เทคโนโลยีเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งครับในมุมของผู้ประกอบการนะครับหรือว่าในมุมของเจ้าของกิจการ หรือว่าแม้แต่รัฐบาลเองครับก็คงจะต้องมานั่งพิจารณาเหมือนกันนะครับ ว่าการที่ปล่อยให้ต่างชาติเองนะครับคนจีนเองเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจได้ขนาดนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยคนไทยเราเองเนี่ยจะอยู่กันยังไง ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะก็กดติดตามช่องช่างเถอะ by ปี้ไว้นะครับแล้วไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรให้ดูให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by ปี้ด้วยนะครับแล้วเจอคลิปหน้าครับ